ฉันกำลังจะเข้าเป็นเลขาของคุณโด่ง
ถ้ามาทำงานก็ต้องมีบัตรพนักงานนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ทำ ผมต้องขออนุญาตแลกบัตรด้วยนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมทำตามกฎครับ
กฎบ้ากฎบออะไรของแก สวัสดีค่ะคุณโด่ง ตอนนี้ฉันมาถึงแล้วนะคะ
พอดีผมติดประชุมอ่ะ เดี๋ยวคุณบอกยามเลย เข้าไปรอผมที่ห้องรับแขกเลย ผมเสร็จธุระผมจะตามไป
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
เออหนูครับ ช่วยหยิบกรรไกรให้ลุงหน่อยสิ
นี่แกเป็นใครมาใช้ฉัน ฮะ แกทำของตก ฉันไม่ด่าแกก็บุญแค่ไหนละ อยากได้แกก็ลงมาเก็บเองสิ โอ้โห
นี่หนูไม่เก็บ ก็ไม่ต้องเก็บ ไม่เห็นจะต้องมาด่าอะไรเลย หน้าตาก็ดีทำไมไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่บ้างล่ะ
ลุง ทำไมฉันต้องให้เกียรติคนอย่างลุงด้วย ลุงมันก็แค่คนสวน ส่วนฉันน่ะ ตอนนี้นะ ก็กำลังจะเข้ามาเป็นเลขาของคุณโด่ง หรือจะเรียกอีกอย่างก็ว่าที่ภรรยา ลุงอยากมีปัญหาเหรอ ฉันไล่ลุงออกได้เลยนะ หรือลุงอยากจะลอง แล้วอีกอย่างนะลุง ลุงอย่ามาเสอะสอนฉันหน่อยเลย เพราะว่าฉันกับลุงอ่ะ มันคนละชั้นกัน
กรรไกรกูหายไปเลย
สวัสดีครับ ติดต่อเรื่องอะไรครับ
นี่ไอยาม ฉันมาขอพบคุณโด่ง
งั้นผมต้องขออนุญาตแลกบัตรด้วยนะครับ
ทำไมฉันต้องแลก แล้วนี่แกรู้ไหม ฉันกำลังจะเข้ามาเป็นเลขาของคุณโด่ง
ถ้ามาทำงานก็ต้องมีบัตรพนักงานนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ทำ ผมต้องขออนุญาตแลกบัตรด้วยนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมทำตามกฎครับ
กฎบ้ากฎบออะไรของแก ไอ้กฎพวกเนี้ย มันใช้กับคนอื่น หรือพวกพนักงานชั้นต่ำอย่างพวกแก อย่ามาใช้กับฉัน รีบๆบอกมา ห้องรับแขกคุณโด่งทางไหน
จะชั้นต่ำหรือสูง ยังไงผมก็ต้องขอแลกบัตรนะครับ
ก็ได้ ฉันจะยอมให้แกแลก แต่ฉันจะยอมแลกกับบัตรของแกนะ เพราะว่าฉันก็ไม่รู้ว่าแก จะเอาบัตรของฉันไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่า แล้วแกจะยอมแลกไหมล่ะ ถ้าแกบริสุทธิ์ใจจริงอ่ะ แกก็ต้องยอม
นี่ครับ
อืม แล้วนี่แกจะบอกฉันได้หรือยังว่าห้องรับแขกคุณโด่งทางไหน
เดินเข้าไปด้านในห้องแรกขวามือครับ
ก็แค่เนี้ย ทำให้มันเป็นเรื่องเยอะ วันนี้เป็นอะไรอ่ะ เจอแต่พวกเฮงซวย
พี่น้ำค่ะ ใช่คุณใหม่ปะคะ
ค่ะ
คุณโด่งบอกให้มารอรับแล้วค่ะ
ที่นี่แปลกจังเลยเนาะ ให้แม่บ้านแต่งตัวเป็นพนักงานออฟฟิศ
อ๋อ ดิฉันไม่ใช่แม่บ้านหรอกค่ะ ดิฉันเป็นพนักงานบัญชีค่ะ
คุณโด่งนี่ก็ฉลาดเหมือนกันเนาะ จ้างคนเดียวทำงานตั้งหลายอย่าง เออ นี่แก ระหว่างที่ฉันรออ่ะ
คะ
แกช่วยไปหาผลไม้ หรืออะไรก็ได้ให้ฉันกินระหว่างรอได้ไหม แล้ว บริษัทอะประหยัดซะขนาดเนี้ย หวังว่าคงจะมีนะแค่เนี้ย
ค่ะ เดี๋ยวจัดให้ คุณใหม่คะ คุณโด่งประชุมเสร็จแล้วค่ะ เชิญคุณใหม่เข้าพบได้แล้วค่ะ
รอตั้งนานเสียเวลาชะมัดเลย เอ้า ก็นำไปสิ ยืนซื่อบื้ออยู่ทำไม
ค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ
ฉันนั่งก่อนสิใหม่ พอดีผมมีติดประชุมกับเซลล์นิดหน่อยถึงมาช้าหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะสำหรับคุณโด่งแล้วอ่ะ นานแค่ไหนฉันก็รอได้ค่ะ
ผมต้องบอกคุณก่อนนะ ที่บริษัทของผมอะทำงานแบบครอบครัวเป็นระบบ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คุยกัน
แบบนี้ก็ดีสิคะฉันชอบมากเลยค่ะแบบเนี้ยดีค่ะชอบค่ะ
งั้น แพตตี้ไปตามทุกคนมา
ได้ค่ะพี่โด
เออ คุณโด่งคะเดี๋ยวนะคะ ไอ คนสวนไอยามแล้วก็ ไอพนักงานชั้นต่ำพวกนี้มายืนอยู่กับคุณได้ยังไงอะคะ
ผมจะบอกคุณใหม่ไว้นะ ว่าคนที่ทำสวนน่ะ เป็นพ่อผมเอง แล้วส่วนคนที่เป็นยามน่ะ เป็นลูกของลุงผมเอง แล้วส่วนนี่แพตตี้เป็นน้องสาวผมเอง
เออ ฉันต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะต้องขอโทษจริงๆนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
นี่หนู คนเราอ่ะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน หรือว่าทำงานอาชีพอะไร ทุกคนต่างก็มีคุณค่าของความเป็นคนเท่าเทียมกันนั่นแหละ หนูอย่าไปตัดสินคนที่การแต่งกาย และก็อาชีพของเขาเลย เพราะว่าการแต่งกายและก็อาชีพของคน มันไม่สามารถที่จะวัดนิสัยและสันดานของคนได้หรอก
คุณครับ ไอ้คำว่าขอโทษอะ ใช้ได้สำหรับคนที่เขาไม่รู้ หรือไม่ได้ตั้งใจทำ และพร้อมที่จะแก้ไข แต่คนอย่างคุณ มันทำด้วยความตั้งใจ และตั้งใจที่จะดูถูกคุณค่าของความเป็นคน
สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสันดานของคน
ตอนแรกผมก็มั่นใจ ที่จะพาคุณมาร่วมงานในครอบครัว แนะนำให้ทุกคนรู้จัก แต่ผมก็คิดผิดจริงๆ สิ่งเดียวที่ผมทำผิดพลาดที่สุด คือการพาคุณมานี่แหละ และเราคงจะร่วมงานเป็นครอบครัวกันไม่ได้อีกแล้วล่ะ เชิญคุณไปซะ
เดี๋ยวครับ ขอบัตรผมคืนด้วยครับ
โด่งทำถูกแล้วลูก